ก็เอ่อตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วก็เอ่อสิบเจ็ด ปีที่แล้วมันก็ประสบความสำเร็จมากนะครับ เล่นไปถึง ห้าสิบสาม รอบนะครับ แล้วก็เป็นเป็นละครเรื่องที่เปิดโรงละครเมืองไทยรัชดาลัยนะฮะแล้วก็เอ่อแล้วผ่านมาหลาย ๆ ปีก็มีผู้คนถามว่าเมื่อไหร่จะทำอีก เมื่อไหร่จะทำอีก คือ คือต้องบอกว่าเราก็อยากทำนะ แต่ว่าเราเราก็คิดว่าถ้าจะทำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราเราต้องหาอะไรใหม่ๆอ่ะเรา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 เพราะว่ามันก็ สิบเจ็ด ปีมาแล้วนะครับ มันก็เอ่อเอ่ออะไรที่ work เมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วอาจจะไม่ work สำหรับสำหรับปีนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คิดกันหนักพอสมควรนะครับ จนกระทั่งเราเราเราเจออะไรบางอย่างอ่ะแล้วก็แล้วก็พอในวันนี้มันได้ vibe อะไรใหม่ ๆ มาก ๆ เลยอ่ะกับกับกับในในส่วนของเอ่อวิธีการเล่าเรื่องในส่วนของ production นะครับ ก็คือผมว่ามันมันแปลกหูแปลกตาไปกว่าเรื่องอื่น ๆ ที่ที่เราเคยทำมานะครับ แล้วก็โดยเฉพาะที่เรามีชารีฟพระเอกของเราคือณเดชน์โอ้โห คนนี้นี่ก็สุดยอดแห่งซูเปอร์สตาร์จริง ๆ นะฮะก็ก็คือเขาเขาพร้อมจะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เรียกว่าเอ่อดีแล้วก็ยังดีได้อีกนะครับ เก่งแล้วก็ยังเก่งได้อีกนะครับ แล้วก็เอ่อเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ อยู่ตลอดเวลา ผมผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่มาดูนะครับ จะทึ่งมาก ๆ กับการแสดงละครเวทีเรื่องแรกของเขาแทบแทบจะไม่แทบจะไม่รู้เลยว่านี่คือเรื่องแรกนะฮะแล้วก็ร้องแบบที่ว่า โอ้โห คนละเรื่องเอาวันวันวันที่เขามาซ้อมร้องวันแรกกับวันนี้นี่มัน
คนละเรื่อง
พัฒนาไปยิ่งกว่า ยิ่งกว่า double อีกอ่ะมันมันไปไปไม่รู้เป็นคูณเท่าไหร่อ่ะคูณแทบจะคูณสิบ
คือพี่บอยไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะได้ระดับเบอร์นี้
ใช่ คือคือเอาเข้าจริง ๆ ในวันแรกที่เราที่ที่เขามามาร้องเนี่ย เราก็รู้ว่าเฮ้ยเราเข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 าร้องได้แหละ แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะพัฒนาขึ้นขึ้นไป แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะพัฒนามาได้ถึงขนาดนี้ มันคือเกินเกินความคาดหมายอย่างอย่างมาก
กับ
ๆ
กับรอบพรีวิวที่ผ่านมาหมายความว่าความสำเร็จมันจะ double ขึ้นไปแล้ว
โอ้โห อันนี้ก็คือคือคือเสียงตอบรับในโรงละครเนี่ยมันมันสุดยอดมากๆครับ มันมันสุดยอดมาก
มีคำหนึ่งที่คนเขามาดูอะค่ะเขาบอกว่าณเดชน์คือชาลีที่จริงใจสำหรับพี่บอยรู้สึกอย่างนั้นไหมคะ
ครับ นั่นแหละครับเขาคือชารีฟที่จริงใจ
ใช่
เขาคือชารีฟที่ที่เรียกว่าครบเครื่องแล้วกันเรียกว่าครบเครื่องแล้วกันครับ
อ่ะ มากกว่านั้น production ปีนี้แล้วก็แบบมันแบบ
มีหลายอย่างที่คนดูแบบว้าวอะไร
พัฒนามันมีหลายอย่างที่คนดูแบบว้าวทึ่งตามไปด้วย
ใช่ใช่ใช่คืออย่า
เช่น feedback ของคนอื่น
อันนี้
อ๋อ
แม่
ขอโทษ ขอโทษค่ะพี่บอย
อันนี้ก็
ได้ดูได้ดูแล้วมันอินค่ะ
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้ก็ครับ
อันนี้คือกำไรของคนดูไหมคะเพราะว่าในเรื่องนี้แบบ
กำไรของคนดู
ใช่ครับเพราะว่า
หลายช็อตมาก
คือจริงๆจริงๆก็ต้องบอกบอกว่าคือตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะครับ ว่าฉากนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นฉากจำอะนะครับยังไงยังไงมันมันก็เป็น
ค่ะ
turning point ที่สำคัญมากในบทประพันธ์นะครับ แล้วก็เอ่อครั้งที่แล้วก็เป็นเป็นฉากจำที่คนก็ฮือฮากันนะฮะแล้วแล้วครั้งนี้พอเป็นยิ่งเป็นณเดชน์อีกยิ่งแบบโอ้โห
วนกลับมาถึงเรื่อง production ปีนี้ก็คือ
<laughs> ครับ คือคือผมกับกับ ทีมงานนะครับ แล้วก็เอ่อเอ่อทั้งทีมบทเอง แล้วก็ทีม Production Design นะฮะก็คุยกันว่าเราเรา เราต้องปรับอะเราเราเราต้องหาอะไรใหม่ๆอะนะครับไม่งั้นไม่งั้นมันก็จะมันเราจะไม่งั้นมันจะไม่ไม่ไม่งั้นมันจะไปอยู่ที่เดิม คือถ้าเผื่อเราดูละครเวทีต่างประเทศเนี่ย เราจะเห็นว่าโอ้โหเขาไปไกลมากอะเขาไปไกลแบบแบบชนิดที่ว่า โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้นี่หว่าเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า โอเค เราก็เราก็เลยซัดเต็มที่นะฮะเอ่อเอ่อ ผมว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะ production ของ ปีพศนี้อ่ะ น้อยแต่มาก
แต่มากใช่
น้อยแต่มากนะครับ คือมันเห็นแล้วมันโอ้โหมัน ผมว่ามันมันมันมีมวลรวมของมันมันมีเป็น vibe ที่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 เอ่อ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะระทึกอะระทึกใจอยู่ตลอดเวลาครับ
ตอนนี้เพิ่มห้ารอบแล้วค่ะ จะมีเพิ่มอีกไหมคะพี่บอย
โอกาส
เออไม่ไม่ไม่น่ามั้งเพราะว่าเพราะว่า แหมนะก็ก็ไม่
ไม่ไม่
แต่บัตรมัน
ไม่
แน่ใจ
หมดแล้วนะพี่บอย
ไม่เพิ่มเลยเหรอพี่ไม่ติดมันติดตรงไหน
คิดคิดคิดเพราะว่าเราเพิ่มมาแล้วไง
อ่า
คิดว่าเราเพิ่มมาแล้วแล้วแล้วก็เออ
แล้วบัตรบัตรก็โซเอาอีก
ยังยังยังมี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 
ยังยังมียังมีอยู่ยังมีอยู่
ยังมีรีบมานะครับ ยังมีแต่เหลือน้อยนะครับนะครับยังครับ
เออ คุณบอยอีกคนหนึ่งที่ต้องพูดถึงหนูนาคุณบอยมองไงฮะเขามาน้อยแต่มาขาดมาก
หนูนาคือมา cast ครับ หนูนาบอกว่าอยากเล่นเป็นแคชเชียร์นะครับ คืออยากลองเล่นร้ายดูนะครับ แล้วก็แบบอยากจะเขาบอกว่าเดี๋ยวหนูจะมา cast ร้ายให้พี่บอยดู
อ่า
แล้วก็เขาก็มาจริง ๆหนูนาอยากเล่นถึงขนาดมาออดิชั่น
มา
นะครับ แล้วก็โอ้โหเราก็เห็นเฮ้ยมันเป็นอีกมุมหนึ่งมันเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นเขาแบบนี้นะฮะก็เลยแบบเออ
หลายคนพูดถึงมิเชลกับพี่บอย
ได้เลย ครับผม
เชล
เพราะว่าต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้น้องแก้มโดนเยอะมาก
แต่ว่าแก้มได้พิสูจน์ให้คนที่ดูพรีวิวไปได้ชมแล้วคือแบบแก้มคือตัวจริง
ใช่ ใช่คือครับนั่นนะครับ นั่นคือคำคำเรียกว่า คำเอ่อที่จะจะ describe เขาได้เลยแก้มคือตัวจริงของนางเอกละครเวที
คือเราเห็นพัฒนาการของเขาเยอะมากเลย
ของละคร musical ใช่ครับใช่ครับคือคือคือแน่นอนเสียงร้องเขาโอ้โหอันดับ เบอร์ต้นๆอยู่แล้วกับกับความเป็น musical แต่ว่าในเรื่องของผมว่าในเรื่องของการแสดงเองหรืออะไรต่างๆ หรือ presence บนเวทีคือคือคือเขาสง่างามมากบนเวทีนะครับเขาสง่างามมากบนเวที แล้วก็ต้องบอกว่าเคมีกับณเดชน์คือดีมากๆนะครับเอ่อคือก็คือเป็นเป็นเป็นมิเชลของชารีฟที่ที่ผมคิดว่ามันมันทำมันทำให้ทุกอย่างมันไปแบบก้าวกระโดดขึ้นไปอีกอะครับ
พี่บอยช่วงเวลาที่ผ่านมาได้คุยกับแก้มไว้ยังไงบ้างคะเพราะเขาความกดดันเขาเยอะมาก
เอ่อก็คุยแล้วก็บอกบอกว่าเรามั่นใจ เรามั่นใจเรามั่นใจนะครับ แล้วเรารู้ว่าแล้วเรารู้ว่าแก้มทำได้ แล้วเราเราก็เอ่อมั่นใจแล้วเราก็จริงใจ เราก็จริงใจกับกับตัวงานจริงใจกับกับตัวเอ่อกับโปรเจกต์นี้นะครับ แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าศักยภาพของเขามันคือมันคือได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
คนที่เข้ามาดูฟ้าจรดทรายคือก่อนหน้านี้พี่บอยเองก็ก็โดนผลกระทบจากเรื่องนักแสดงเยอะพอพอ
อ๋อแน่นอน ครับ
feedback มันกลับมาในทางที่ เออ
ดีใจดีใจสิเราดีใจสิแต่คือดีดีใจมากๆ แต่เราจริง ๆ เราก็รู้อยู่แล้ว ว่าเฮ้ยมันจะดีมันต้องดี เพราะว่าเอ่อท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเอ่อเขาเล่นคู่กับใครเขาเล่นคู่กับณเดชน์ความรู้สึกของณเดชน์คือเล่นกับแก้มแล้วเข้ากันดีจริง ๆ แค่เนี้ยผมแค่เนี้ยเดี๋ยวมันจะมาแล้วมันจะมาเอง ซึ่งมันก็มาแล้วมันก็มาจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่วันแรกคือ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 ตั้งแต่วันแรกที่ที่เริ่มซ้อมกัน เราเห็นแล้วแหละมาแน่ๆ
แต่แต่ช่วงช่วงที่ผ่านมารับมือยังไงคะพี่ เพราะว่าโอ้โห
ไม่
เป็นเรื่องที่แบบ
แค่คือคือเราต้องเราต้องแยกครับ เราต้องแยกเราต้องแยกแยก ถ้าเผื่อเราฟังทุกสิ่งอย่างเนี่ยเอ่อ direction เราจะเป๋นะครับ แต่ว่าเราเราก็มีเราก็มีเอ่อเอ่อความเชื่อมั่นอะไรของเราอยู่ ถามว่าเราหัวชนฝาไหมไม่นะครับเอ่ออะไรที่เราคิดว่าอาจจะเป็นเอ่อจุดบกพร่องหรืออะไรยังไง เราก็ปลดมัน แล้วเรารู้ว่ามันเป็นจุดบกพร่องที่มันไม่ได้ไม่ได้เยอะนะครับ แต่เราก็เอ่อเอ่อเราก็หาทางทำให้มันได้อะนะครับ
มันมีการล็อกจุดบกพร่องบกพร่องนั้นยังไงพี่บอยให้มันเข้าเคมีมันเข้ากันได้แบบแบบนี้
อันนี้ไม่บอก <laughs> อันนี้ก็บอกไม่ได้ อันนี้มันก็เป็นความลับใช่ไหมฮะเอ่อครับ แต่ว่าแต่อย่างที่บอกครับว่าจริงๆแล้วมันมันจุดเริ่มต้นมันคือ เอ้ยมันคือการการทำฟ้าจรดทรายของปีพศนี้ แล้วถ้าแบบเข้ามาดูจริง ๆนะครับ ถ้าเกิดได้เข้ามาดูจะเห็นได้ว่า อ๋อทำไมต้องเป็นแก้มคือคือเข้ามาดูถ้ามาเข้ามาดูแล้วจะรับรู้ได้
มีมีการสะกิดชาลีฟว่าเออเรื่องต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
ครับ
สนใจไหมอ่ะจีบจีบไหมอ่ะ
จีบจีบทับทามหรือยังพี่บอยค่ะ
คือก็ต้องบอกว่า ณเดชน์คือหนึ่งในสุดยอดของพระเอก musical ที่ผมเคยทำงานด้วยนะครับ ที่นี่เป็นที่ของเขา เขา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 เหมาะสมมาก เขาเขาเหมาะสมมากที่จะยืนอยู่บนเวทีเอ่อละครเวทีได้อย่างสง่างามครับ
แปลแปลว่าอย่างนี้เออแปลว่ามีหรือเปล่า
มี
มี
โอกาสไหมคะ
แหม
ได้คำตอบ
แหม
แหม
เดี๋ยวก่อนสิ
แหม
แต่ว่าแต่ว่าถ้า
เขาเก่งจริงๆเขาสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ
ค่ะ
แสดงว่าเราก็จะได้เห็นกันอีกเนาะ
อันนี้อันนี้เราสนุกของเรา
อีกห้า
เอ
เองแล้ว
สิบกว่ารอบ
อ
อันนี้
อีกห้าสิบกว่ารอบ
ถ้าถ้าคนดูหวังผมก็แอบหวังเหมือนกัน
เพราะเขาชอบนะคะ
เราชอบนะครับ
ครับก็ happy มากครับ
โอเค
ครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะ